สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวว่าคาวิฟิลิปพัวพันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุเพราะปีศาจแดงไม่มีมิดฟิลด์ตัวกลางระดับคุณภาพ ซึ่งเหมาะสำหรับเล่นเกมรับหรือประเภท box to box ที่เจ๋งๆเลยสักคนเดียว หากไม่หามาเสริมเห็นทีโอกาสลุ้นความสำเร็จตามเป้าหมายยากแน่นอน เดิมทีเชื่อมโยงกับดิแคนไรท์ห้องเครื่องของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเรียกได้ว่ามีโอกาสสูงมาก แต่สถานการณ์เปลี่ยนไปเมื่อมีรายงานจาก ESPN บอกว่าทีมแมวมองไม่ค่อยสนับสนุน เมื่อมาพิจารณาให้รอบคอบ นอกจากค่าตัวที่แพงสุดกู่ยังต่ำต้องมี 90 ล้านปอนด์ยังถูกตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องความเร็ว ซึ่งไม่น่าจะตอบโจทย์ความต้องการของผีแดงสักเท่าไหร่นัก หัวเรือเรเบนเข็มมาที่ฟิลิป คู่หูของไรท์ในนามทีมชาติอังกฤษยุคนี้นี่แหละ ค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านปอนด์ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของแมนยู เรทนี้พร้อมเทงบประมาณหว่านลงไปได้ แต่ปูมหลังความขัดแย้งระหว่าง2ทีมแห่งนี้ต่างหากที่เป็นเงื่อนปมสำคัญที่ทำให้ดีลเกิดขึ้นยากมาก โดยเฉพาะฝั่งลีดยูไนเต็ดที่ดูเหมือนจะอาฆาตแมนยูไนเต็ดหนักข้อกว่า เจมินเนอร์ซึ่งเป็นชาวยอร์กเชียร์ดั้งเดิม เกิดและเติบโตที่เมืองลีดเล่าว่าครอบครัวห้ามใส่เด็ดขาด เสื้อสีแดงไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น เพราะนั่นคือสีประจำของศัตรู และพอเติบโตขึ้นมามิลเนอร์ก็ยอมรับว่าเกลียดแมนยูไนเต็ดอย่างยิ่ง เด็กแทบทุกคนถูกหล่อหลอมความรู้สึกและอารมณ์ร่วมเช่นนี้ให้ ในขณะเดียวกันก็พอมีข่าวว่าฟิลิปตกเป็นเป้าหมาย แดนนี่มิลอดีตแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษที่รับใช้ลีดยาวนานถึง 5 ปีเต็มก็ออกมาเตือนว่าอย่าวู่วามเด็ดขาด แม้มิลจะเป็นคนอีสต์แองเกลียถิ่นฐานต้นกำเนิดอยู่ที่นอริชแต่จากประสบการณ์ตรงที่สัมผัสมาเต็มทำให้เขาเข้าใจถึงรัศมีความเคียดแค้นที่แฟนบอลลีดมีให้กับเด็กผีเป็นอย่างดี เรียวเฟอร์ดินานด์กับอารันสมิธคือคนที่เคยทำแบบนั้นมาแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ไม่เป็นที่ต้อนรับอีกเลย คาวินมีสายเลือดลีดเต็มขั้น มันคงลำบากเหมือนกัน หากให้ต้องตัดสินใจเมื่อมีข้อเสนอจากแมนยูเข้ามา ผมไม่เคยคิดย้ายไปแมนยูเลย พวกเขาเองก็คงไม่คิดจะติดต่ออยากได้ผม แต่ไม่ว่าสิ่งอื่นใดสำหรับเขาคือนักเตะชั้นดี เดี๋ยวก็มีหลายทีมเข้ามาหาเองนั่นแหละ อาจไม่ได้เป็นการห้ามโดยตรง แต่น้ำเสียงของมิวเหมือนปรามและเตือนรุ่นน้องว่า อย่าริอาจทำอะไรขัดต่อความรู้สึกของกองเชียร์ เพราะมันยิ่งเลวร้ายไปกันใหญ่ หลายคนเคยสงสัยว่าทำไมสองทีมนี้จึงโกรธเกลียดกัน ทั้งที่อยู่กันคนละโซนของประเทศ ยอร์กเชียร์กับแลงคาเชียร์ไม่ได้ใกล้กัน จนที่เรียกว่าจะจับคู่หวดแบบในฉบับดาร์บี้แมตช์นอกเหนือจากเรื่องเล่าในอดีต War of Roses ที่เคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว เหตุการณ์ในสนามรวมถึงการซื้อขายต่างๆ ก็ช่วยโหมเชื้อไฟให้ลุกโชนยิ่งขึ้น ลองย้อนกันไปดูซะหน่อย จะได้รู้ว่าทำไมฟิลิปย้ายไปไหนตามใจก็ได้ ยกเว้นไปแมนยู ช่วงต้นทศวรรษ 19 รักบี้คือเกมกีฬาที่ได้รับความนิยมในเมืองลีดมากกว่าฟุตบอล ต่างจากเมืองอื่นที่อยู่ในยอร์กเชียร์ ความบาดหมางระหว่างแมนยูไนเต็ดจึงยังไม่ได้เปล่งแสงชัดเจนนัก จนกระทั่งต้องรอสงครามโลกครั้งที่ 2 จบสิ้น ปีศาจแดงก้าวขึ้นมาครองความเป็นใหญ่ในทศวรรษ 50 ผงาดคว้าแชมป์ลีกถึง 3 สมัย ภายใต้การคุมทัพของเซอร์แม็กซ์บัสบี้ ทางฝั่งตะวันออกสีขาวเริ่มร้อนแรงเช่นเดียวกัน ตอนนั้นเกมลูกหนังได้รับความสนใจเมื่อมีการแต่งตั้งดอนเรวี่ห้องเครื่องของทีม ควบตำแหน่งผู้เล่นผู้จัดการทีมในปี 1961 จึงขยับขึ้นมาท้าทายบัลลังก์แมนยูมี 3 ทหารเสืออย่างบ๊อบบี้ชาลตัน เดนิสลอว์และจอร์จเบสเป็นตัวชูโรงในเกมรุก ทางฝั่งลีดนั้นมีแจ็คกี้ชาลตัน น้องชายของบ๊อบบี้ บิลลี่เบรมเนอร์ และนอร์แมนฮันเตอร์เป็นแกนหลักสำคัญ อีกทั้งยังคว้าตัวจอห์นนี่จายมิดฟิลด์ตัวเก่งจากแมนยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 33,000 ปอนด์ในปี 1963 ความดุเดือดที่กลายเป็นตำนานเล่าขานจนถึงวันนี้คือเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศในฤดูกาล 1964 ซึ่งดวลกันที่ฮิลโบโรรังของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ สกอร์อาจจะ 0-0 ก็จริง แต่ทั้งสองฝ่ายก็หวดกันไม่ยั้ง มีจังหวะที่แจ็คกี้ชาลตันสามารถใส่เดนิสลอว์จนเกิดเหตุการณ์เกือบบานปลาย หลังจบเกม เดนิสลอว์เดินออกจากสนามด้วยสภาพเสื้อขาด ตัวเลอะโคลน เพราะโดนอัดกลิ้งคาสนามเกือบ 90 นาที สงครามดอกกุหลาบแห่งฟุตบอลน่าจะมีจุดเริ่มที่ทำให้คนรู้จักจากตอนนั้น เพราะ story ต่างๆล้วนแต่ช่วยปรุงรสให้เผ็ดแซ่บแสบร้อนมากกว่าเดิม ปลายทศวรรษ 70 แมนยูท้าทายด้วยการดึง2แข้งของลีดอย่างกอร์ดอนแม็กควีนและโจจอร์แดนมาร่วมทีม ถือเป็นการใช้เงินหักหน้าศัตรู ปี 1978 แม็กควีนย้ายมาสวมยูนิฟอร์มปีศาจแดงด้วยค่าตัว 500,000 ปอนด์ซึ่งเป็นสถิติแพงที่สุดของเกาะอังกฤษในตอนนั้น จากนั้น 1989 แมนยูปล่อยกอร์ดอนสตาร์คันไปให้กับลีดที่ตอนนั้นร่วงไปอยู่ดิวิชั่น 2 เพราะมองว่าอายุมากเกินไป ภายในฤดูกาลเดียว เขาคือกำลังสำคัญผลักดันลีดขึ้นสู่ลีกสูงสุดสำเร็จ ก่อนจะผนึกแดนกลางร่วมงานกับแกรี่แม็กอลิสเตอร์ เดวิดแบตตี้ และแกรี่สปีด พาทีมจบอันดับ 4 สตาร์คันโดดเด่นอย่างมาก จนนักข่าวโหวตให้คว้าตำแหน่งแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของ FWA แต่ฤดูกาล 1991 พีคสุดขีด เพราะสตาร์คันมีส่วนร่วมนำยูงทอง รำแพนเกรียงไกรเบียดแมนยูในช่วงโค้งสุดท้ายคว้าแชมป์สำเร็จ โดยที่แฟนๆต่างสะใจฉลองใหญ่โต พร้อมได้ถากถางคู่แค้นอีกดอก อย่างไรก็ตามดราม่าเกิดขึ้นทันทีในซีซั่น 1992 เมื่อลีดขายเอริกคันโตนาให้กับแมนยูในเดือนพฤศจิกายนปี 92 คันโตนาคือจุดผกผันสำคัญที่นำแมนยูไร้เทียมทานในทศวรรษ 90 ซึ่งเป็นปฐมบทในเวลาต่อมา กองเชียร์ลีดโดนฝังแค้นแสนสาหัสเหมือนโดนเอาคืนรวดเดียว โกรธผู้บริหารที่ปล่อยกองโต้ไปให้ได้อย่างไรกัน หลังจากนั้นยามที่ทั้งสองทีมเผชิญหน้ากันทีไรมักจะคุกรุ่นอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นอาร์ฟิงเก้ฮาแลนด์กับรอยคีนในปี 97 ก่อนคีโน่จะเอาคืนภายหลังในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ และยังมีช็อตฟาเบียนบาเตสวิดฟาดปากกับเอียนฮาร์ตหรือเดวิดเบคแฮมเกือบฟาดแข้งกับร็อบบี้คีนในปี 2001 ช่วงต้นทศวรรษ 20 ลีดทำท่าจะกลับมาผงาดชิงความเป็นใหญ่กับปีศาจแดงด้วยพลังหนุ่มอันห้าวหาญ แต่แล้วการบริหารเงินผิดพลาดจนเป็นหนี้สินรุงรังในปี 2002 จึงต้องขายริโอเฟอร์ดินานด์กัปตันทีมให้กับแมนยู 33 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของเกาะอังกฤษในขณะนั้น ไม่นานลีดตกต่ำสุดขีดจนกระเด็นตกไปอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพเมื่อจบฤดูกาล 2003-2004 ยิ่งสาหัสหนักกว่าเดิม อารันสมิธนักเตะที่เติบโตจากอะคาเดมี่เป็นชาวลีดทั้งต้นกำเนิดและหัวใจ 100% ถูกขายให้กับแมนยูพร้อมเสียงแช่งชักหักกระดูกจากแฟนบอลว่าเป็นไอ้จอมทรยศ ทุกวันนี้คำว่าคนทรยศยังประทับอยู่ที่หน้าผากของเขาเช่นเดิม ที่เล่ามาทั้งหมดเราพอจะเห็นภาพกว้างๆกันแล้วว่าเหตุใดคาวิฟิลิปจึงถูกห้ามไม่เซ็นสัญญากับแมนยู บางคนก็บอกว่าเรื่องในอดีตก็ส่วนอดีตผ่านมานานมากแล้ว แต่เวลาไม่ได้ช่วยเยียวยาความเครียดแค้นชิงชังเลยโดยเฉพาะทางฝั่งลีด ถ้าฟิลิปเลือกย้ายมาอยู่แมนยูบอกได้คำเดียวนี่จะเป็นอีกดีลแห่งมหากาพย์อย่างแท้จริง ราฟาเอล เบนิเตสผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันเปิดเผยว่าเขารู้สึกภูมิใจในตัวของลูกทีมเป็นอย่างมากที่บุกมาเก็บ1แต้มจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกเกมล่าสุดตามรายงานจาก evertonfc.com แอนดรอส ทาวเซนยิงประตูตีเสมอให้กับทีมเยือนนาทีที่ 65 หลังจากโดนเจ้าบ้านขึ้นนำในช่วงท้ายครึ่งแรกจากการทำประตูของอองโตนี่มาซิยาว และพวกเขายังเกือบได้ประตูที่ 2 ในช่วงท้ายเกม แต่โดนริบเพราะจากการจับล้ำหน้าของ VAR ทำให้ลูกทีมของเอลบอสแบ่งแต้มไปอย่างน่าชื่นชม ผมพอใจมากที่เรามาเล่นที่นี่และโชว์ฟอร์มได้อย่างที่เราได้ทำไป เราเกือบชนะและเกือบที่จะเก็บชัยชนะแล้วด้วยด้วยซ้ำจากโอกาสที่เรามีและวิธีการเล่นเกมรับของเราในการเจอกับทีมที่แข็งแกร่งเช่นนี้คุณต้องรู้สึกภูมิใจกับนักเตะเหล่านี้ มันเป็นการเสมอที่ดีความรู้สึกเหมือนกับเราคว้าชัยชนะได้ สำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้ลงเล่นในวันนี้ แต่ถ้าเรามีนักเตะพร้อมครบลงสนามและเล่นด้วยทีมสปิริตเช่นนี้เราจะสามารถชนะได้มากกว่านี้ด้วย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้นักเตะบางคนกลับมาแต่ก็ต้องแน่ใจว่าเราจะสามารถรักษาทัศนคติความมุ่งมั่นและความเข้มข้นแบบเดิมเอาไว้ได้ จากนั้นเราก็ค่อยๆเดินหน้ากันไปทีละก้าวและพัฒนาต่อไปในซีซั่นนี้แล้วมาดูว่ามันจะเป็นเช่นไรต่อไป แอนดรอส ทาวเซนดาวเตะริมเส้นของเอเวอร์ตันกล่าวว่าเขาไม่ได้ตั้งใจล้อเลียนท่าดีใจของคริสเตียโน โรนัลโดหลังจากที่ยิงตีเสมอให้กับทีมในการเจอกับแมนยูในศึกพรีเมียร์ลีก ปีศาจแดงเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของลูกทีมราฟาเอล เบนิเตสเกมนี้โซชาตัดสินใจ drop โรนัลโดที่เพิ่งยิงประตูชัยให้ทีมเมื่อกลางสัปดาห์ก่อนไว้ข้างสนามและส่งมาซิยาวและเอดิสัน คาวานี่เป็น 11 ตัวจริง